สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Snny Travel Blog สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะยังพาทุกคนไปเที่ยวปราสาทกันเช่นเคยค่ะ แต่ว่านะคะครั้งนี้ค่ะเป็นปราสาทปรากนะคะ หรือว่า Prague Castle นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสุดยิ่งใหญ่ของสาธารณรัฐเช็กเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงที่นั่นนะคะ เราจะพาทุกคนไปเริ่มต้นการเดินทางจากสถานีรถไฟกันก่อนเลยค่ะ การเดินทางไป Prague Castle นะคะ สามารถเริ่มจากสถานีรถไฟหลักของปรากค่ะ ซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินสาย C ถ้าใครยังไม่มีตั๋วรถไฟหรือว่าบัตรโดยสารสำหรับขนส่งสาธารณะ อย่าลืมซื้อติดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าราคาประหยัดค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งรถไฟ รถราง แล้วก็รถบัสเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ลงจากรถไฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ เราจะต้องไปขึ้นรถรางค่ะ เพื่อที่จะไปยังสถานีที่ใกล้กับปราสาทปรากค่ะ ตอนนี้ เอฟ เจ ก็ส่งเราลงจากรถรางแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราเดินทางคนเดียวค่ะ เพื่อไปยังปราสาทปรากนะคะ เพราะว่า เอฟ เจ มี meeting ค่ะ และในระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะผ่านตรอกซอกซอยที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์บาโรกค่ะ แล้วก็ร้านคาเฟ่น่ารักน่ารัก
เราก็กำลังจะเดิน ไปที่ Prague Castle นะคะ ซึ่ง ก็ยังเช้าอยู่ คนก็ยังไม่เยอะมากนะคะ ระหว่างทางเดินขึ้นก็ค่อนข้างที่จะชันพอสมควร แล้วก็จะมีร้านขายของฝากนะคะ ซึ่ง มีอยู่ให้เห็น เกือบตลอดเส้นทาง โอเค turn right ต้องเดินไปทางขวาแล้ว รอข้ามถนน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไป นะคะ เพื่อที่จะชม Prague Castle ตามที่ เอฟ เจ ปัก location ให้ ก่อนที่จะแบบ ให้เรามาคนเดียวได้ก็คือแบบว่า อยู่ต้องอยู่ห่างไกลจากคนเมานะ อย่าเดินในที่เปี่ยวคนเดียว บาบาบา เหมือนแบบประหนึ่งแล้วคือลูกคนหนึ่งแล้ว ก็คือวิวเมือง ปรากนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะมี Starbucks Coffee
Ja, der Jone, ja, oder? Jone.
อีกประมาณสี่นาทีเราก็จะถึงค่ะ ก็จะมีทางเข้าตรงนี้
และแล้วเราก็มาถึงทางเข้าหลักของ Prague Castle แล้วค่ะทุกคน สำหรับใครที่อยากสำรวจบริเวณรอบๆปราสาทไม่ต้องซื้อตั๋วก็สามารถเดินชมได้ฟรีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลานกว้างจุดชมวิวแล้วก็พื้นที่เปิดโล่งต่างๆค่ะ สามารถเก็บภาพกันได้เลย แต่ว่าถ้าหากใครอยากเข้าไปชมภายในอาคารหลักนะคะ เช่น มหาวิหารเซนต์วิตัส พระราชวังเก่าหรือว่าห้องต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมกันก่อนนะคะ เมื่อเดินทางเข้ามาด้านในปราสาทปรากแล้วนะคะ เราจะเห็นป้ายนะคะ ซึ่งแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับราคาตั๋วและแผนที่เส้นทางการเยี่ยมชมอย่างชัดเจนค่ะ แต่ละราคานะคะ ก็มีสิทธิ์เข้าชมสถานที่ต่างๆภายในปราสาทปรากแตกต่างกันไปค่ะ เช่นโบสถ์เซนต์วิตัส พระราชวังเก่าหรือว่าโกลเด้นแลนด์ค่ะ ใครที่อยากเที่ยวแบบครบทุกจุดนะคะ แนะนำให้เลือกตั๋วแบบเต็มรูปแบบไปเลยค่ะ ส่วนใครที่มีเวลาจำกัดนะคะ ก็สามารถเลือกตามความสนใจได้เลย
ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน ราคาค่าตั๋วก็ สี่ร้อยห้าสิบ เช็คเอาท์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะบอกว่ารายละเอียดว่าเราไปที่ไหนได้บ้างนะคะ
ซึ่งรายละเอียดการเข้าชมแต่ละสถานที่ก็จะแสดงบนหน้าตั๋วนะคะ ในราคานี้นะคะ เราก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ถึง สี่ สถานที่ด้วยกันนะคะ ก็จะมี Old Royal Palace Basilica of Saint George Golden Lane แล้วก็โบสถ์เซนต์วิสตัสนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้านี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มจากสถานที่แรกกันก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือโบสถ์เซนต์วิตัสนะคะ ซึ่งถือเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของปราสาทปรากเลยค่ะ แต่ว่าความน่าสนใจอีกอย่างนะคะ ก็คือเราจะเลือกไปจุดไหนก่อนก็ได้ตามใจชอบนะคะ เพราะว่าบนตั๋วของเราจะมีแผนที่บอกตำแหน่งต่างๆเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะ ช่วยให้เราเนี่ยเดินเที่ยวได้อย่างสะดวกและไม่พลาดจุดสำคัญเลยนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ และเมื่อเราก้าวเข้ามาภายในโบสถ์เซนต์วิสตัสนะคะ เราจะสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่และความงดงามของสถาปัตยกรรมสไตล์กอธิก ที่ตระหง่านอยู่ตรงหน้านี้ค่ะ เพดานสูงโปร่งที่ประดับด้วยลวดลายอย่างละเอียดอ่อนนะคะ และกระจกสีสวยงามที่เล่าเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลผ่านแสงแดดที่ส่องลอดเข้ามาได้อย่างลงตัว จุดเด่นที่ห้ามพลาดของที่นี่เลยนะคะ ก็คือหลุมศพของกษัตริย์และนักบุญที่สำคัญนะคะ เช่น นักบุญเวนเซสลา ผู้เป็นนักบุญอุปถัมภ์ของชาวเช็กนะคะ ห้องนี้ถูกตกแต่งอย่างวิจิตรการตา ผนังโดยรอบนะคะ ถูกประดับด้วยหินอ่อนและลวดลายสีทองที่ส่องประกายระยิบระยับเมื่อแสงส่องกระทบ และตรงกลางห้องนะคะ เป็นแท่นบูชาที่ออกแบบมาอย่างประณีตค่ะ พร้อมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของนักบุญเวนเซสลาส ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้พิทักษ์ศาสนา จนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตนะคะ เมื่อเราเดินต่อไปภายในโบสถ์เซนต์วิสตัส จะพบกับโถงต่างๆที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และศิลปะที่งดงาม ซึ่งแต่ละโถงนะคะ ถูกออกแบบและตกแต่งอย่างประณีต บางจุดนะคะ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวจากพระคัมภีร์ บางจุดก็ประดับไปด้วยกระจกที่สะท้อนแสงอย่างสวยงาม เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ แล้วก็ระหว่างเดินชมนะคะ หากใครมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะคะ อย่าลืมสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายบนเสาแท่นบูชาหรือแสงที่ส่องผ่านกระจกสีนะคะ ซึ่งแต่ละจุดนะคะล้วนมีเรื่องราวที่รอให้เราได้ค้นพบกันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากซึมซับบรรยากาศและรายละเอียดต่างๆในโบสถ์อย่างเต็มอิ่มแล้วนะคะ เราก็พร้อมจะไปยังจุดหมายต่อไปกันค่ะ นั่นก็คือ Old Royal Palace นะคะ ที่ครั้งหนึ่งนะคะ เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของเช็กค่ะ ที่นี่เราจะได้เห็นห้องโถงวัดดิสลาฟอันกว้างใหญ่ ซึ่งเคยใช้เป็นสถานที่จัดงานพระราชพิธีแล้วก็กิจกรรมสำคัญของราชสำนักค่ะ เมื่อเราเดินเข้าสู่ Old Royal Palace นะคะ หรือว่าเป็นพระราชวังหลวงเก่า กลิ่นอายประวัติศาสตร์ก็อบอวลไปทั่วทุกมุมห้องค่ะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจและที่ประทับของกษัตริย์เช็กมาหลายศตวรรษค่ะ จุดแรกนะคะที่เราเห็นนั่นก็คือห้องโถงวัดดิสลาฟค่ะ ห้องนี้นะคะเคยใช้จัดพิธีสำคัญนะคะ เช่นงานราชาภิเษก งานเลี้ยงพระราชทานและแม้กระทั่งการแข่งขี่ม้าในร่มค่ะ เมื่อเดินต่อไปนะคะ เราจะพบกับห้องรัฐสภาแห่งโบฮีเมียค่ะ ซึ่งมีความสำคัญทางการเมืองเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์การโยนออกจากหน้าต่างแห่งปราก หรือเรียกว่าการโยนคนออกจากหน้าต่างนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราไปสัมผัสบรรยากาศรอบๆพระราชวังกันต่อเลยค่ะ หลังจากชมพระราชวังหรือว่า Old Royal Palace เสร็จแล้วนะคะ จุดหมายต่อไปที่รอเราอยู่นะคะ ก็คือโบสถ์เซนต์จอร์จหรือว่าเซนต์จอร์จบาซิลิกานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ที่มีความสำคัญไม่แพ้จุดอื่นๆในเขตปราสาทปรากเลยค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ และโบสถ์เซนต์จอร์จนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เป็นโบสถ์คริสตศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดภายในบริเวณปราสาทปรากค่ะ และเมื่อเราก้าวเข้ามาในโบสถ์เซนต์จอร์จนะคะ เราจะพบกับสถาปัตยกรรมสไตล์โรมาเนสอันทรงคุณค่าค่ะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ สิบ นะคะ โดยยุคโบเลสลาฟที่ สอง และต่อมานะคะ ได้รับการบูรณะและขยายเพิ่มในศตวรรษที่ สิบสอง ค่ะ สำหรับจุดเด่นภายในโบสถ์แห่งนี้นะคะ ณ ที่แห่งนี้นะคะ มีหลุมศพของนักบุญลุดมิลา ซึ่งเป็นนักบุญหญิงองค์แรกของโบฮีเมียค่ะ และอีกหนึ่งในจุดเด่นก็คือจิตรกรรมฝาผนังอันเก่าแก่ค่ะ ภาพวาดต่างๆที่เล่าเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิล ยังคงมีสีสันและรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ แม้กาลเวลาเนี่ยค่ะ จะผ่านไปนานหลายศตวรรษค่ะ ภายในโบสถ์เซนต์จอร์จมีความเงียบสงบอย่างน่าประหลาดใจนะคะ เราสามารถสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และความเก่าแก่ที่แฝงอยู่ในทุกซอกทุกมุมค่ะ และสำหรับการเยี่ยมชมโบสถ์เซนต์จอร์จในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การชมสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่เท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังเป็นการสัมผัสเรื่องราวแห่งศรัทธา ประวัติศาสตร์และศิลปะที่สืบทอดมาหลายร้อยปีอย่างแท้จริงค่ะ และตอนนี้เราก็ได้สัมผัสกับความงดงามของโบสถ์เซนต์จอร์จกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปยังจุดสุดท้ายของวันนี้กันค่ะ นั่นก็คือ Golden Lane Golden Lane เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีเสน่ห์ภายในปราสาทปรากค่ะ โดยตั้งอยู่ใกล้กับกำแพงปราสาท ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ Golden Lane เป็นที่อยู่อาศัยของช่างฝีมือแล้วก็ทหารที่ทำงานภายในปราสาทปรากค่ะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อเราเดินชม Golden Lane นะคะ แล้วเราก็จะพบกับห้องเก็บชุดเหล็กค่ะ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับช่างฝีมือแล้วก็ทหารนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่น่าสนใจค่ะ และเมื่อเราก้าวเข้ามาใน Golden Lane นะคะ ที่นี่นะคะจะมี ตู้กระจกค่ะไว้สำหรับโชว์ชุดเกราะเหล็กโบราณนะคะ อาวุธแล้วก็เครื่องมือช่างค่ะ ที่ถูกใช้งานจริงในยุคกลางนะคะ ชุดเกราะนะคะ บางชุดมีขนาดใหญ่แล้วก็ดูหนัก ซึ่งสิ่งนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็ความแข็งแกร่งของทหารในอดีตที่ต้องสวมใส่ในขณะที่ทำหน้าที่ปกป้องปราสาทและราชวงศ์ค่ะ ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้ยังแสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อน แล้วก็ความประณีตของช่างฝีมือในสมัยนั้นค่ะ ในการสร้างสรรค์อาวุธแล้วก็สิ่งของจำเป็นต่างๆสำหรับชีวิตในยุคนั้นนะคะ และเมื่อเราเดินลึกเข้าไปใน Golden Lane อีกสักนิดนะคะ ก็จะพบกับห้องจัดแสดงเครื่องมือสำหรับการลงโทษในยุคนั้นค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงอีกแง่มุมหนึ่งของประวัติศาสตร์นะคะ ที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคยค่ะ และถึงแม้ว่าจะดูโหดร้ายนะคะ แต่ว่าการจัดแสดงนี้นะคะ ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความกลัวค่ะ หากแต่ว่าเป็นเพียงเพื่อให้เราเข้าใจถึงระบบกฎหมายนะคะ แล้วก็ความยุติธรรม ซึ่งบางครั้งนะคะ ก็เต็มไปด้วยความรุนแรงค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆกันต่อนะคะ เมื่อเราเดินชมส่วนบนอาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันค่ะ ที่นี่นะคะจะมีห้องจัดแสดงวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นค่ะ รอให้เราได้สำรวจอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับห้องจัดแสดงชั้นล่างนะคะ ถูกออกแบบให้จำลองบรรยากาศชีวิตประจำวันของชาวบ้านในยุคนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวเล็กๆนะคะ ที่มีอุปกรณ์ทำอาหารแบบโบราณ เตียงนอนเรียบง่ายที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตสมถะนะคะ หรือมุมทำงานเล็กๆของช่างฝีมือค่ะ ในบางมุมนะคะ เราจะเห็นข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งเครื่องปั้นดินเผาภาชนะไม้นะคะ และเสื้อผ้าโบราณที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้นค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ขึ้นไปสำรวจอาคารและชมห้องจัดแสดงวิถีชีวิตของชาวบ้านในยุคนั้นนะคะ ต่อมานะคะเราจะพาทุกคนลงไปยังห้องใต้ดินค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเต็มไปด้วยอุปกรณ์การทรมาน บรรยากาศภายในห้องใต้ดินนะคะ อึมครึมแล้วก็เย็นเยือกมากค่ะ พร้อมกับเครื่องมือที่บอกเล่าเรื่องราวอันโหดร้ายในอดีตนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะช่วยให้เราเข้าใจถึงระบบความยุติธรรมในยุคนั้นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเราเดินสำรวจ Golden Lane จนครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ ด้านในนะคะ ยังมีร้านกาแฟเล็กๆ บรรยากาศอบอุ่นและก็น่ารักให้เราได้นั่งพักผ่อนนะคะ และหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับการพาชมปราสาทปรากกันในครั้งนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย